แซ่บๆค่ะ เติมน้ำบักขาม
มามาใครจะกิน
แต่น้ำขามมันนะมันบ่เปรี้ยวคือถูกกว้าง
มากว้าง
น้ำบักขามเปียก
ว่า
มาแม่วุฒ
ครับครับ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดสินพกหลัง
เดี๋ยวรอกินกับผู้กวาง
เส้นใส่บัดนี้
ว่าเป็นห้องแกงอันไหน
อันไหนมันเละ
ฮะ
นะคะเส้นเต็มกะละมังเลย
เออผู้ชายมาก ผู้ชายแพ้กัน
พวกนี้บอกนั่งเว้ย ได้แพ้ตายแพ้
พอก่อนสิบ่นัว
ไม่กินต่อมาเอาค่ะนะ ตา
โอ้ยใส่มักฟักซะบ่ได้นี่
เออ
โอ้ย
ปากมันบ่เป็นตามีเหลียวแรก
มันเรียนเร็วดี
แต่ว่าบักเบน
มันแลนอยู่แล้วมันแลนมันบ่ได้หยัง
ได้บ่ได้ประโยชน์
มันแรงบ่ได้
มันแลนทั่วสนามอยู่
ยิ่งเขายี่สิบหน่วยเขาเขาหน่วยเขายิ่งเดียวเขา
ให้คุณกว้างชิมก่อน
ครับแต่น้ำ
คุณกว้างชิมมือนะคะ
ยิ่งบ่คม
อุ้ยซิมไรเนี่ย
ชิมโคโคละเทียเนาะ
หมอหมายถึง
ไอ้เสียมันจะกอกเลยเด้อหอยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบ่จ้างเราจะหา
ให้ซิจริตชาไปเลย
บอสคนที่มีสีมือว่าพวกไหนเออพอดีแซ่บ
เป็นจะไหนค่ะขาดเนี่ย
คนใจกันสองคนคนใจกันไม่เหมือน
คนใส่กัน
คนใจกันพอดีเลย
คนใส่กันพอดีเลยแล้ววะ
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
เด็กหน่อยพ่อหกสิบวัง ประมาณ ประมาณประมาณ
เอาสองคนคนใจกันมันจะตั้มซ้ำคนนี่ละ มันจะบอมันจะบอเรียน
ได้ค่ะ
อ่ะคนมันโคเล่มันโคเล่ โคเล่โคเล่
อนุบาล
จำบอกฮงแสบๆด้วยค่ะนี่
คงแรกว่าหามันเดียนหน่อยนึง เดียนหวาน
ใส่ไอ้อันนี้ก่อน
คนใส่กัน
นี่ปลาแดงมันก็มีอัน
มีสองโคกค่ะ
นี่ปลาแดงมันก็มีที่
เอาไว้ไงที่ที่ผู้บ่อยหาผู้บ่อย สี่สิบคน
นี่คนต่ำค่ะ
อ๋อไอ้บอกค่ะคุณครูค่ะ
บอยังกันจ้า
ตำสุก
มา
ความกินค่ะมาเด้อค่ะ
กินตามงได้